เงินดีจากยิ่งยงฟาร์ม หมายเลข 8 น้องมรกตเป็นลูกของพ่อดาวสยามจากจิรพิญญาฟาร์ม หมายเลข 9 ภูพิง เป็นลูกของเจ้าไม้เขาใหญ่ จากควายงามฟาร์มดอนมหา หมายเลข 10 จันเจ้าลูกของก้าวเจริญจากดีดีสหมิตรฟาร์ม หมายเลข 12 มุกดาค่ะ ลูกของทองภูพานจากเจฟาร์ม หมายเลข 13 รถถัง ลูกของช้างอุดรจากชายบอมฟาร์ม และตัวสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนี้นะคะ แก้วเจ้าจอมค่ะ ลูกของแก้วฟ้าจากบ้านนาฟาร์มค่ะ นี่คือทั้ง 10 สาวงามนะคะ ในรุ่นฟันน้ำนมความสูงเกิน 140 เซนติเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ตักขี้ควายนะครับ ดูแลในสนามด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตักขี้ควายดูแลในสนามด้วยนะครับ ได้ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำฉีดเรื่อยๆเลยนะครับ ฉีดน้ำฉีดเรื่อยๆเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ อากาศเรามันร้อน ควายเดี๋ยวเราควายหงุดหงิดนะครับ ควายหงุดหงิด คุณพึ่งครับ ควายเนี่ย ถามเป็นความรู้นะครับ คุณพึ่ง ควายเนี่ย
เขาถึงไม่ค่อยทนร้อน ไปเคลื่อนย้ายสัตว์อะ ค่ะ แล้วคราวนี้สังเกตดูว่าเขาจะร้อนไว
ครับ
ร้อนไวแล้วนี่ก็คลายความร้อนได้ไม่ค่อยดี ใช่ เพราะว่าเขามีจุดที่ระบายความร้อนก็คือที่เดียว
เป็นสัตว์ขี้ร้อน
ค่ะ
เป็นสัตว์ขี้ร้อนเนาะ
เคยได้ยินคนโบราณคนสมัยแต่ก่อนอ่ะเขาจะบอกว่า
ครับ
ควายจะเปรียบเสมือนกับดินน้ำมัน
ทำไมอ่ะ
หมายเลข
ควายหมายเลข 8ครับ
หมายเลข 8 น้องมรกตค่ะ
ควายหมายเลข 14ครับ
หมายเลข 14 แก้วเจ้าจอม
สุดท้าย ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข 1ครับ
หมายเลข 1ของสยามนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 3 ตัวด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
3 ตัวที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบครับ3ตัวที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบก็จะมีบางตัวที่โครงสร้างดีนะครับแต่การเก็บรายละเอียดบั้งท้ายบางส่วนยังไม่ดีก็มีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของบางตัวก็อาจจะเรื่องของโครงสร้าง ที่ยังย่อมกว่าตัวที่เหลือนะครับและบางตัวก็จะมีเรื่องแนวหลังบ้างเล็กน้อยแต่สุดยอดทั้ง3ตัวนะครับพี่น้องปรบมือเป็นกำลังใจทั้ง3ตัวที่ออกไปด้วยครับอันนี้สุดยอดนะครับผมใช้เวลาคัดอยู่นานนะครับก็จะต้องมีข้อยุติเหลือ3ตัว เอาชิดกันครับ
ทั้ง3ตัวเรียง ในแนวเดียวกันเลยนะคะเดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะได้ พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ
มีความใกล้เคียงกันและมีความใกล้ต่างกันนะครับ หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นควายที่อาจจะดูโครงสร้างเล็กกว่าอีก2ตัวนิดนึงนะครับแต่จะมีความกลมกลืนของลำตัวดีนะครับ สัดส่วนเรื่องหลังเรื่องลำตัวดีท้ายเทยก็เปิดกว้างดีแนวหลังตรงนะแนวหลังตรงหลังกว้างดีนะครับ ส่วนหมายเลขหนึ่งก็ควายกระดูกโครงสร้างดีมากกระดูกโครงสร้างดีมากก็มีความสูงและมีความยาวของลำตัวนะครับ เหลี่ยมไหล่ก็ดีนะครับเหลี่ยมไหล่ดี ก็จะมีเขาที่จะ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ก็ว่าในความเป็นทำไมถึงผ่านมาถึงรอบ3ตัวได้นะครับคือเขาอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่าหน้าเขายังยาวความเป็นตัวเมียก็ยังดูเป็นตัวเมียอยู่นะครับก็ไม่ได้ดูว่าเป็นหน้าเหมือนตัวผู้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกอธิบายไว้ประมาณนี้นะครับส่วนหมายเลข8หมายเลข8ก็ โครงสร้างใหญ่ร่างสูงใหญ่ก็ใกล้เคียงกันแข้งขาใกล้เคียงแต่หมายเลข14ก็จะขาใหญ่กว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูเรื่องเปรียบเทียบบั้นท้ายอันนี้ก็จะกว้างกว่าลำตัวก็ลึกนะครับปลายคอพอๆกันนะครับ ก็เปรียบเทียบนะครับก็ดีได้คนละอย่าง ดีได้คนละอย่างนะครับเปรียบเทียบ ในส่วนของหมายเลขหนึ่งนะครับโอเคโครงสร้างจะได้กันนิดนึง ก็จะมีถ้ามองข้างๆก็จะมีโคนนิดๆเนาะก็จะดูวิธีการเลี้ยงนะครับกรรมการจึงให้หมายเลขหนึ่งในอันดับที่3ไปครับ เปรียบเทียบ2ตัวครับหมายเลข8นะครับหมายเลข8กับหมายเลข14นะครับหมายเลข8กับหมายเลข4จูงไว้ใกล้ๆกันนิดนึงแต่ไม่ต้องซ้อนกันต่อท้ายกันแต่ไม่ต้องซ้อนกันเดี๋ยวจะได้ดูง่ายๆนะครับ
โพด เออ อ๋อ โพด
ต่อท้ายก็ได้นี่อยู่เฉยๆนี่อยู่เฉยๆ
ตีนว่าซั่น โอ้บ่เบิ่งเล็บตีน
เบอร์8มาต่อท้ายก็ได้ครับ
เออ โพด เพิ่นชูหัวขึ้นพู้น เออ
ควาย2ตัวก็ มีได้คนละอย่างดีคนละอย่างนะครับได้คนละอย่างดีคนละอย่าง
ขี้ออกแล้วพู้น เปรี้ยว ขี้แตกแล้วมันสิได้ที่ใด เรื่องหา อิหยังล่ะ
ความสูงเทียบกันแล้วไล่เลี่ยใกล้เคียงกันเอามาต่อท้ายให้ได้
ตีนก็คือพายาง
ควบคุมให้นิ่งให้ได้นะครับ
อยู่อีหล่าอยู่ 14 น่ะ
เจ้าหน้าที่สนามนะครับเก็บขยะในสนามด้วยนะครับ
ครับ ก็ไล่ตั้งแต่หน้าตานะครับหน้าตาก็จะบอกแล้วตัวเนี้ยก็หน้าตาจะสวยทั้งคู่ในความเป็นควายตัวเมียนะครับแต่นี่ก็จะดูเขาใหญ่ไปหน่อยแต่อย่างที่ผมบอกว่าเขาใหญ่แต่ว่า หน้าเขายังยาวนะครับถ้าหน้าไม่ยาวหน้าสั้นเขาแบบนี้ก็จะดูเสียหายได้แต่หน้าตาใกล้เคียงกันนะครับส่วนหมายเลข8นะฮะหมายเลข8ก็โอเคหน้าเป็นลักษณะตัวเมียเลยองศาเขาเปิดดีกระบาลดีนะครับ ไล่มาถึงช่วงคอนะครับหน้าตาก็ถือว่าใกล้เคียงกันอันนู้นก็จะดูเขากลางแล้วก็เรื่องความเป็นตัวเมียเรื่องเขาก็จะเหลื่อมนิดนึงนะครับ พอส่วนคอนะครับส่วนคอก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับดูคอเนี่ยอันนี้ก็คอยาว นู่นก็คอยาวแต่คอเนี่ยใกล้เคียงกันความสวยงามส่วนช่วงคอใกล้เคียงกัน นะครับพอมาถึงช่วงไหล่ ช่วงขาก่อนเลยฮะ ช่วงขาแน่นอนนะครับหมายเลข14จะกระดูกขาใหญ่หน่อยแต่ว่ายืนขาไม่ค่อยตรงนะครับไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องคนจัดคนจูงอาจจะไม่ได้จัดบ่อย ขาไม่ค่อยตรงแต่ว่าหมายเลข8เขาก็ยืนขาปกติ ดีนะฮะนี่แข้งขาใหญ่กว่าแต่ขาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ครับพอถึงช่วงลำตัว ความยาวของลำตัวที่จริงมันจะใกล้เคียงนะครับลองเทียบดูแล้วแต่อันนี้ความลึกของตัวจะน้อยกว่าก็จะดูเหมือนยาวกว่าแต่นู้นก็จะมีความลึกของลำตัว นะครับ พอไล่มาถึงช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายเราเปรียบเทียบยืนเมื่อสักครู่นี้ครับช่วงท้ายก็จะมีความชัดเจนว่าหมายเลข8ก็จะมีท้ายที่กว้างกว่า ความลงลึกของกล้ามเนื้อก็จะมากกว่านะครับอันนี้ก็จะสูงยาวนะครับแต่ความกว้างของส่วนช่วงท้ายเนี่ย ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เปรียบเทียบกันทั้งสองตัวครับก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับนุ่งก็ดูค่อนข้างจะดูดีแต่ถ้าพี่น้องเคยดูด้านนี้จะเห็นนะครับว่าความกว้างของตัวจะไม่มากนะครับแต่ท้ายเนี่ยตรงนี้ตัวนี้ก็จะกว้างกว่าความลึกของลำตัวคือควายเนี่ยมิติของลำตัวควายเนี่ยต้องบอกพี่น้องว่าบางครั้งเนี่ยถ้าควายถ้าตัวลึกมากจะดูเหมือนตัวสั้นถ้าดูลึกน้อยก็จะดูเหมือนตัวยาวแล้วความยาวของลำตัวตั้งแต่ช่วงนี้ใกล้เคียงกันแต่นู้นจะดูลึกน้อยกว่านิดนี่ลึกมากกว่าหน่อยก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับความสวยงามโดยรวมทั้งสองตัวใกล้เคียงนะครับ ก็ต้องดูส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็มีในนู้นก็จะมีเรื่องเขาเรื่องเล็บนะครับเรื่องความกว้างของท้ายอันนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่ค่อยมีข้อติเท่าไหร่นะครับจึงให้หมายเลข8ได้แชมป์14ได้อันดับที่2ไปครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและสำหรับรางวัลชนะเลิศควายดำฟันน้ำนมความสูงเกิน140เซนติเมตรเพศเมียนะคะเป็นของน้องมรกตค่ะลูกของดาวสยามจากจิรพิญญาฟาร์มนะคะ ตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะแก้วเจ้าจอมเป็นลูกของแก้วฟ้านะคะจากสิริรักษ์ฟาร์มควายงามจังหวัดอุบลราชธานีค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะหงสยามค่ะลูกของบิ๊กอุทัยจากสิริเสนีฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ในรุ่นนี้ ครับผมในรุ่นนี้นะครับเราเชิญพี่ศรีจันทร์วีศรีนะครับมอบรางวัลนะครับมอบรางวัลให้รุ่นนี้นะครับพี่ศรีจันทร์ครับเชิญครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหงสยามเดินทางไกลมาจากเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน
ครับผมครับ เพชรบูรณ์
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ไปนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะรับรางวัลสำหรับผู้มอบรางวัลคือพี่ศรีจันทร์วีศรีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รุ่นต่อไปนะคะจะเป็น หนุ่มน้อยวัยกำลังห้าว <laughs> ฟันน้ำนมความสูงเกิน140เซนติเมตร เพศผู้นะคะ สนามแตกแน่นอนรุ่นหนุ่มน้อยน่ะ
โอ้โหเต็มเลยเนอะดู
คุณดูสิคุณดู
จากที่พักควาย
จุดพักคอย
พี่ศรีจันทร์มอบต่อครับพี่ศรีจันทร์มอบต่อเลยครับพี่ศรีจันทร์ครับ
แน่นเปี้ย มอบต่อทั้ง3รางวัลเลยค่ะมอบต่อเลยค่ะ
มอบ 3รางวัลเลยครับมอบทั้ง3ตัวเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับพี่หน่องนะคะเวลาเรียกให้มาพูดไม่มานะคะมารอรับรางวัลอย่างเดียว
จากศิริลักษณ์ ฟาร์มควายงามอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เจ้าของพ่อพันธุ์เจ้าปีใหม่
นะคะตัวที่ได้รับรางวัลชื่อน้องแก้วเจ้าจอมนะคะตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่โยโกะนะคะแม่โยโกะซื้อไปจากนายฮ้อยนี่แหละ
แม่โยโกะ ครับ
นะคะ เป็นลูกเกิดของทางฟาร์มขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
เสื้อรุ่นนี้สวยมาก
สวยมากนะคะ
สวยมากสวยมาก
ถ้าเราได้ใส่น่าจะสวยเหมือนเขาเนาะ
เอาโหผมไม่อยากจะพูด
ไม่ธรรมดา
ผมไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูดเลยว่าถ้าเราได้ใส่จะสวยเหมือนเขา รุ่น ควายดำฟันน้ำนมความสูงเกิน140เซนติเมตรเพศเมียเป็นของน้องมรกตค่ะลูกพ่อดาวสยามนะคะจากจิรพิญญาฟาร์มนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่แคทนะคะและเฮียคนหล่อนะคะเจ้าของพ่อพันธุ์ดาวสยามนะคะมาร่วมรับมอบรางวัลด้วยนะคะทั้งสองฟาร์มนะคะคนควายควายฟาร์มและจิรพิญญาฟาร์มอุทัยธานีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีนะครับและขอบคุณนะครับพี่ศรีจันทร์วีศรีนะครับที่มามอบรางวัลในรุ่นนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ควายดำฟันน้ำนมความสูงเกิน140เซนติเมตรเพศผู้ ลงสนาม